สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาทำน้ำพริกอ่องกันนะคะ เครื่องปรุงพร้อมนะคะ อันนี้เราก็เอาพริกนะคะ พริกแห้ง แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ เอาไปคั่วนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ คั่วเสร็จเราก็ตำพริกก่อนนะคะ พริกละเอียดแล้วก็ตามด้วยหอมกระเทียม สูตรนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าเราคั่วก่อน อพอละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะ ก็ตำให้ละเอียดค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เข้ากันเรียบร้อยเราก็พักพริกของเราไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปเตรียมผัดหมูนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอประมาณนะคะ แล้วก็เอาหมูสับของเราลงไปผัดผัดเลยนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูเขาสุกเลยนะคะ ทุกอย่างนี่คือเราใช้กะเอานะคะ ก็ปริมาณที่เราทำกินกันปกตินะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้เราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ให้พอน้ำเขาคลุกคลิกนะคะ ก็ตามชอบค่ะ ใครชอบแบบไหน น้ำเยอะน้ำน้อยนะคะ เอาที่เราชอบค่ะ กับข้าวนะคะ ปรุงรสค่ะ ปรุงน้อยนะคะของเราจะใส่น้ำตาลช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ก็คือปรุงเอาตามรสที่เราชอบเลย เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศนะคะ วันนี้ก็ได้มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ จริงๆซื้อมาตำส้มตำนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอามาทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ มะเขือเทศนี่คือเราจะให้เขาเละ หรือเราจะเอาแค่พอสุกก็แล้วแต่เรานะคะ เรียบร้อยค่ะ